กำลังพระเคราะห์ห้าเป็นดาวพลังแห่งปัญญาปัญญาทางธรรมะเลขที่ห้าแทนธรรมาในโลกนี้ความรู้ดีมีปัญญาน่าเลื่อมใส จะประกอบการงานด้านใดๆก็สมใจราบรื่นชื่นชีวาทั้งเข้าใจใครอื่นน่าชื่นจิตมองโลกคิดแต่สิ่งดีที่สรรหาคุณมีธรรมประจำใจฝ่ายศรัทธา ในพระศาสนาเป็นอย่างดีดวงชะตาแม้มีดีในทางอื่นบอกลึกตื้นใจโกรธง่ายไม่หลบหนีขาดเสน่ห์แต่ก็ยังเป็นคนดีคนชื่อนี้รักความดีเป็นสำคัญมีความรู้ดีมีปัญญาเป็นคนน่าเชื่อถือและน่าเลื่อมใสศรัทธาของคนที่พบเห็นทำการงานใดๆมักราบรื่นมีคุณธรรม จิตใจดีมีเมตตาใฝ่ไปในทางธรรมกำลังพระเคราะห์ได้เลขห้าแทนอิทธิพลของดาวพฤหัสธาตุไฟบุคคลหมายเลขห้าชอบความตื่นเต้นคิดและตัดสินใจเร็วแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมีความคิด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ความคิดต่อนาทีเป็นคนมีกาลเทศะแต่มักจะจู้จี้จุกจิกกับเรื่องความผิดพลาดบกพร่องต่างๆหากเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องก็จะแสดงความคิดและพูดออกมาทันทีจึงต้องระมัดระวังไว้ให้มากมิตรภาพและความสัมพันธ์จะเสียได้จากการวิพากษ์วิจารณ์เป็นคนไม่ชอบความซ้ำซากจำเจเบื่อกับการอยู่กับที่นานๆเรียกว่าขี้เบื่อส่วนดีเป็นคนคบเพื่อนง่าย มีอัธยาศัยดีเป็นกันเองกับทุกคนรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลเป็นคนสู้ชีวิตถึงแม้คลื่นชีวิตที่โหมกระหน่ำพัดพาให้ล้มลุกคลุกคลานก็ยืนขึ้นสู้ใหม่และไม่ทิ้งร่องรอยที่ประสบเคราะห์กรรมไว้ให้เห็นอาชีพที่เหมาะกับบุคคลหมายเลขห้าคือ งานที่จะต้องพบปะผู้คนอาชีพต่างๆเช่นนักประชาสัมพันธ์นักข่าวงานโฆษณา งานด้านหนังสือนักเขียนสุขภาพบุคคลหมายเลขห้ามีแนวโน้มว่าระบบประสาทจะถูกใช้งานหนักเกินไปทำให้เกิดโรคประสาทอักเสบการกระตุกของหน้าตาเขม่นและมือกระตุกรวมทั้งอาการเหนื่อยนอนไม่หลับ